ส่วนอีกที่หนึ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านลงพื้นที่ต่อเนื่องจากมหาสารคามท่านไปที่ร้อยเอ็ดค่ะพี่บอล
ที่ท่านไปใช่ไหมครับ ครับ อืม
ตรงนี้เนี่ยของร้อยเอ็ดเนี่ยท่านไปติดตามในเรื่องของการขยายเขื่อนป้องกันตลิ่งและพนังกั้นน้ำบ้านท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเพราะว่าป้องกันค่ะการกัดเซาะของกระแสน้ำแล้วก็รักษาขอบเขตแนวตลิ่งด้วยไม่ให้มันแบบพังถล่มลงไปจะต้องไปเร่งดูตรงนี้นะคะ
ครับ ใช่ซึ่งเรื่องนี้ครับแน่นอนว่าท่านลงไปเองเนี่ยก็จะเห็นปัญหาอย่างชัดเจนนะฮะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของเขื่อนป้องกันตลิ่งอย่างที่น้องนุ่นบอกแล้วก็พนังกั้นน้ำด้วยนะฮะโดยเรื่องนี้สั่งการไปยังสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองของจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะโดยให้พิจารณาเรื่องของงบประมาณสนับสนุนเพื่อดำเนินการในโครงการเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำชีนะฮะที่บ้านท่าสะแบงหมู่ที่สี่ครับตำบลมะบ้าอำเภอทุ่งเขาหลวงนะฮะซึ่งมีความยาวกว่าหกร้อยห้าสิบเมตรใช้งบประมาณตรงนี้กว่าเจ็ดสิบแปดล้านบาทเลยทีเดียวอืม
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ซึ่งก็ได้มีการเสนอนะคะขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมโยธาธิการและผังเมืองของปีงบหกแปดนะคะรวมทั้งท่านนายกท่านก็ได้รับทราบการพัฒนาโครงข่ายคมนาคมและโลจิสติกส์ภายในจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยก็เพื่อส่งเสริมการเติบโตทางด้านเกษตรและด้านการท่องเที่ยวนะคะโดยแขวงทางหลวงชนบทร้อยเอ็ดเองก็ขอรับการสนับสนุนจากรัฐบาลค่ะ
ครับ อืม ครับ
ด้วยการดำเนินโครงการปรับปรุงผิวจราจรและขยายไหล่ถนนนะคะสายรอสี่ศูนย์หกห้าแยกทลสองศูนย์สี่สี่ถึงบ้านชูชาติอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยโอ้โหระยะทางพี่บอลค่ะ
ครับ
แปดจุดห้าห้าศูนย์ กิโลเมตรอันนี้ก็งบประมาณอยู่ที่แปดสิบห้าล้านบาทนะคะก็ไปดูทั้งเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเขื่อนแล้วก็รวมถึงการคมนาคมของพี่น้องประชาชนด้วย
อืม ครับ ใช่ จะได้มีการทำความเรื่องของการเจริญเจริญต่างๆเข้าสู่พี่น้องประชาชนแต่หลักใหญ่ใจความอีกหนึ่งเรื่องครับที่สำคัญมากๆเลยท่านก็ได้มีการกล่าวนะครับกับพี่น้องชาวร้อยเอ็ดด้วยบอกว่าดีใจมากๆที่คราวนี้เนี่ยได้มาเจอพี่น้องชาวร้อยเอ็ดอีกครั้งครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะ
ค่ะ เอ๊ะท่านท่านไปกี่ครั้งแล้วนะสี่แล้วเหรอคะ
ครั้งที่สี่ ครั้งที่ครั้งที่สี่แล้วฮะที่ท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยได้มาเจอพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมสสในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดและท่านบอกด้วยสำคัญตรงนี้มีข่าวดีมาบอกด้วยครับคือ
ค่ะ อ่า
มีรัฐมนตรีหญิงคนแรกของร้อยเอ็ดนี่นะฮะก็คือ
อืม อ๋อค่ะ
ท่านจิราพรสินธุไพรนะฮะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นตัวแทนของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดด้วย
ใช่ค่ะที่ได้เข้ามาอยู่ในฝ่ายบริหารนะคะในการที่จะดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะคะทั้งประเทศรวมถึงชาวร้อยเอ็ดด้วยนะคะ
อืม ครับ ครับแล้วก็ได้มีการกราบนมัสการพระครูประหลัดสุขวัฒน์ด้วยนะฮะหรือว่าพระอาจารย์ต้อมวัดสแบงด้วยนี่พระอาจารย์ดังเลยนี่นะฮะแล้วก็ได้พูดคุยนะฮะสนทนาเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาน้ำท่วมซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่ท่านก็บอกรู้สึกไม่สบายใจเพราะว่าในฤดูฝนเนี่ยน้ำท่วมครั้งหนึ่งยาวเลยเนาะ
อืม อืมค่ะ ค่ะ อื
เป็น สองสาม เดือนเลยอ่ะ
สองสามเดือนเลยอ่ะ
ต้อง ต้องจมอยู่ในน้ำ สองสาม เดือนเลยทำให้ประชาชนเนี่ยบอกเดือดร้อนมาก
ค่ะ
เรื่องน้ำเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่รัฐบาลให้ความสำคัญนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเรื่องเร่งด่วนด้วยนะก็ได้มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะรวมถึงในการบริหารจัดการน้ำแล้วก็ดูแลเรื่องการกักเก็บน้ำด้วยนะคะโดยช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยจังหวัดใกล้เคียงนะคะไม่ว่าจะเป็นอุบลราชธานีเขาก็เคยประสบกับปัญหาน้ำท่วมนะคะแต่รัฐบาลพอไปเยี่ยมคราวที่แล้วเนี่ยนะคะก็มีการเรียกว่า
อืม ครับ
เอ่อสั่งการนะคะให้หน่วยงานในพื้นที่เนี่ยเข้ามาช่วยกำกับดูแลเป็นพิเศษด้วยล่ะค่ะ
ครับ